ต้องการการปฏิบัติ ถ้ามันรู้ในเรื่องปริยัติแล้วมันก็ปฏิบัติไปตามปริยัติมันเรื่องมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน มันต้องการการปฏิบัติว่าปฏิบัติอย่างไร ที่เรียกว่าถูกต้องปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติเท่าไรปฏิบัติที่ไหน ปฏิบัติเมื่อไร ปฏิบัติแก่ใครปฏิบัติต่ออะไร ก็ปฏิบัติให้ถูกต้องเสียให้หมดชีวิตมันต้องการปฏิบัติอย่างนี้ นี่มันแฝงกันอยู่กับปริยัติ มันควรจะพูดเมื่อเป็นเรื่องการปฏิบัติแต่ก็เอาใจความสำคัญมาพูดเสีย ให้อย่างต่อเนื่องกันกับปริยัติเพราะว่ามันรู้แล้วว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรมันก็ปฏิบัติอย่างนั้น ทีนี้ชีวิตนี้ต้องการปฏิเวทอย่างไร ชีวิตนี้ต้องการผลแห่งชีวิตอย่างไร มันก็ต้องการจะได้รับได้เสวยไอ้สิ่งที่เย็น ตามความหมายแห่งนิพพาน ต้องการได้ต้องการมีต้องการได้เสวย ไอ้สิ่งที่มีความเยือกเย็นตามความหมายของนิพพานคือความสุขไม่มีทุกข์ ความชนิดที่ไม่มีทุกข์อย่าไปพูดว่าสุขเดี๋ยวจะร้อนขึ้นมาอีก ความดับทุกข์สิ้นเชิง แล้วก็อยู่อย่างเป็นประโยชน์แก่ทุกคนรอบด้าน ที่นี่ที่ไหนก็ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว ทำให้มันได้มีลักษณะเหมือนกับอยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงเรียกว่าเหนือโลกเป็นโลกอุดรที่นี่และเดี๋ยวนี้ เป็นโลกอุดรที่นี่และเดี๋ยวนี้ คนจำนวนมากไม่ยอมฟังไม่ยอมเชื่อ ว่าจะเป็นโลกอุดรได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้แต่เราก็ยังยืนยันว่าโลกอุดรนั้นเป็นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ คือมีจิตใจที่อยู่เหนือโลกโลกนี้ไม่เป็นปัญหาอะไรแก่เราอีกโลกนี้ไม่ทำให้เรามีความทุกข์ได้อย่างไรเลย นี่เรียกว่าอยู่เหนือโลกที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันเนื่องกันอย่างนี้ชีวิตต้องการทั้งปริยัติ ชีวิตต้องการทั้งปฏิบัติ ชีวิตต้องการทั้งปฏิเวทที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทำไมจะต้อง รอต่อตายแล้ว อนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน มันก็เป็นหมัน ไปกี่โกดกี่ขับ กี่กันมันก็เป็นหมันแต่เราเปล่า นั้นทำให้มันเป็นของจริง ว่าเมื่อมันยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ มันจะรู้อะไรได้จะรับอะไรได้ถ้ามันสิ้นชีวิตแล้วมันก็รู้อะไรไม่ได้ มันเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทำให้มันรู้อะไรให้ได้อะไรให้บรรลุอะไรเสียตามที่ควรจะได้บรรลุ ขอให้ สังเกตดูให้ดีๆว่าด้านนอก ปริยัติด้านนอกคือปริยัติที่รอบแวดล้อมที่แวดล้อมชีวิตอยู่รอบๆมันเป็นปริยัติที่จำเป็น เป็นความรู้ที่จำเป็นที่คนที่มีชีวิตจะต้องรู้นี่ ที่นี่เราก็จะพูด โดยเปรียบเทียบ สรุปผล ง่ายๆเป็นเรื่องพูดกันเล่นได้ประจำวันก็ได้ว่าผลความ ดีความได้ที่จะได้ จากความรู้ มันเป็นความรู้ที่ควรจะรู้นะแต่แล้วก็ไม่รู้ แต่แล้วก็สำคัญว่าตัวรู้แล้วก็พูดอวดรู้ไปทั้งผิด แม้จะผิดอย่างปริยัติ เรา มีเรื่องที่น่าจะรู้ควรจะรู้และรู้ได้ อยู่หลายเรื่องด้วยกันแต่เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ เช่นเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องเวลา เรื่องเวลานี่ มัน มีความหมายมาก สำหรับคนที่ยังมีความทุกข์ ถ้าว่าดับทุกข์ได้แล้วเวลาก็หมดฤทธิ์หมดเดช นี่พูดพอเป็นเครื่องเปรียบเทียบเท่านั้นนะ ว่าพระอรหันต์ ท่านมีจิตอยู่เหนือเวลา เวลาทำอะไรให้จิตใจของท่านเดือดร้อนไม่ได้ พูดว่าเมื่อพูดว่าอรหันต์มีจิตอยู่เหนือเวลา บางคนก็ค้านอย่างจะบ้าบ้า ไอ้นั่นมันเด็กๆ มันเด็กๆเด็กๆมันไม่รู้ว่าจะมีจิตอยู่เหนือเวลาได้อย่างไร มันเด็กๆมันเคยชินแต่ดูนาฬิกาไปโรงเรียนกลับมาโรงเรียนคอยดูนาฬิกา มันแล้วแต่นาฬิกา นี่คนแก่หัวงอกจะมีความรู้เรื่องเวลาเพียงเท่านั้นมันไม่ได้ เวลานั้นมันไม่ใช่นาฬิกาเวลามันก็เป็นเวลา เวลานั่นคือ ระยะ การตั้งแต่ มีความต้องการเรื่อยๆไปจนกว่าจะได้สำเร็จตามที่ต้องการนั่นคือเวลา ถ้าเราไม่ต้องการอะไรเลยเวลาไม่มีเวลามันไม่มี เดี๋ยวนี้เรามันมีความต้องการอะไรมากต้องการจะมีชีวิตอยู่ต้องการจะได้นั่นได้นี่ต้องการจะมีจะได้เป็นขั้นขั้นตอนตอนไปต้องการจะมีบ้านมีเงินมีของมีบุตรภรรยาสามีมีต้องการกัน สารพัดอย่าง ระยะระหว่างที่เกิดความต้องการกับการได้ตามต้องการนั่นแหละคือเวลา อันนั้นแหละมัน ขบกัดจิตใจของคนที่พ่ายแพ้แก่เวลา จะตั้งปัญหาขึ้นมาว่าถ้าเรา หยุดนาฬิกา จะทุกเรือน หยุดนาฬิกาจะทุกเรือนเวลาอยู่ที่ไหนมันก็ยังมีเวลาอยู่นั่นแหละ ให้เอานาฬิกาไปเผาไฟได้หมดทุกเรือนเวลามันก็ยังมีอยู่แหละ หรือว่าถ้าเราจะทำให้โลกนี้หรือดวงอาทิตย์นี่หมุนกลับได้ ให้โลกนี้มันหมุนกลับอย่าง กลับตรงกันข้ามอย่างที่มันเคยหมุน คือหมุนไปทางทิศตะวันออก มันก็ ยังมีเวลาอยู่เลย แม้โลกจะหมุนกลับดวงอาทิตย์จะเดินกลับเวลามันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ เพราะมันมีในหัวใจคนในหัวใจที่มันมีความต้องการและกว่าจะได้ตามต้องการ นั่นแหละคือตัวเวลาที่แท้จริง เป็นสิ่งร้ายกาจขบกัด ชีวิตจิตใจ ให้เร่าร้อนให้กระวนกระวาย ให้สะดุ้ง ถ้าว่าไม่ต้องการอะไรเท่านั้นแหละ เวลาก็ไม่มีทันที ให้นาฬิกามันจะเดินกันสักกี่เรือนเวลามันก็ไม่มี ดวงอาทิตย์มันจะหมุนไปอย่างไรเวลามันก็ไม่มีสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็คือพระอรหันต์ นี่เป็นความรู้ล่วงหน้าเป็นความรู้ปริยัติล่วงหน้า เพื่อให้มันรู้ถึงกันทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้งตรงกลางอันนี้เป็นความรู้ ที่ได้ คำที่ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเวลา มันกัดกินตนเอง และสรรพสัตว์ มันกัดกินแต่สรรพสัตว์ที่โง่เท่านั้นที่มีความต้องการเท่านั้น ที่ว่าเวลากินตัวเองนั่นน่ะมันเป็นเรื่อง เอาไปจับกันเข้ากับอะไรเขาแล้วถ้ามันไม่ไปจับเข้ากับอะไรมันก็ไม่มีเหมือนกัน ทีนี้ผู้ที่ไม่มีความอยาก ผู้นั้นกลายเป็นกินเวลา ผู้ใดมีความอยากผู้นั้นถูกเวลากัดเอากินเอา ผู้ใดไม่มีความอยากผู้นั้นกินเวลาคืออยู่เหนือเวลา เวลาไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้นี่เรื่องเวลา